นี่นะคะท้ายสวนตอนนั้นที่มีต้น หญ้ายางเยอะๆนะคะ เห็นไหม ตรงนี้ เด็กๆนะคะ พอดีช่วงนี้ หลานมีงานรับเหมาที่เชียงใหม่เนาะเขาก็เลย คนงานมาพักที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราจะมีบ้านพักให้คนงานเนาะอยู่ทางด้านหลัง เขาก็เลยแบบบางทีว่างๆเงี้ย เขาก็จะขอเข้ามาที่ตรงนี้ มาหาปลา บางทีเราก็ห้ามเขาไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของเขาใช่ไหมคะ เราก็ต้องช่างเขา เขาก็จะมา วางข่าย จับปลา นะคะอันนี้นะคะมันเดินได้ถึงข้างล่างเลยนะคะเดินได้ถึงตรงนู้นเลย เดี๋ยวพี่อ้อยจะลองเดินลงไปเนาะ เพราะเด็กๆที่เข้ามา ทำงานที่บ้านนะคะเขาก็เดินทางนี้เนาะ ตอนนี้นะคะที่ฝายไม่ค่อยปล่อยน้ำนะคะ นี่จะเห็นรอยเท้าที่เขาเดินลงไป วางข่ายในน้ำ เขาก็พอได้อยู่เนาะปลา แต่ลูกสาวพี่อ้อยก็คือลูกบุญธรรมเนาะเขาก็บอกว่า แม่เขากินเจมาจับปลาอะไรเขาบอกขอเถอะเจเพราะว่าบางทีอ่ะ มันเป็นวิถีของเขาเนาะหาอยู่หากินอะไรประมาณนั้น มีรถมารับแลกมือถือด้วย <laughs> เห็นไหมคะคุ้มน้ำตอนนั้นที่น้ำเยอะๆนะคะที่พี่อ้อยถ่ายให้ดูเนาะเขาก็จะขึ้นมาถึงข้างบนนี้นะคะ พอดีเด็กๆมาตัดต้นไม้ให้ด้วย อะไรด้วย ก็ประมาณนี้เลย มีปลาเห็นไหม ตอนนี้ฝายไม่ปล่อยน้ำมาไม่แน่ใจว่าต้นทางเขาน้ำน้อยหรือเปล่าเนาะแต่ข้างหลังเนี่ยนะคะเป็นท้องนาเนาะตรงฝั่งนู้นนะคะตรงหลังพงหญ้านู้นนะคะเป็นท้องนาที่พี่อ้อยเคยถ่ายให้ดูเนาะ ก็ เหมือนกับเขาก็เริ่มทำนาที่นี่ทำนาไว้นะคะไม่ได้พักนาเลยเนาะพอ ปลาเยอะมาก เห็นไหม ปลาเยอะมาก พอเริ่มเกี่ยวข้าวปุ๊บเขาก็ ไถกลบเลยแล้วก็ ปล่อยน้ำเข้าดำนาต่อ นะคะเป็นนาดำนะคะเขาก็ทำต่อเลยเนาะ ประมาณนี้เลย ร้อน แดดร้อน พี่อ้อยยืนตากแดด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ